ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม เลขรัฐบาลไทยเฮากับ เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวพี่น้อง ครับก็มี เอฟ ซี หลายคนละท่านคอมเมนต์มาตาม เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวแต่ว่าก็จับคู่บ่เข้าจักเทื่อดอกพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นหันบ่หลุดจักเทื่อ <laughs> กับเลขในตาราง นะครับ แต่ว่าเพิ่นจับคู่มาให้บ่เข้าพี่น้อง ครับเมื่อวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกเจ็ด ครับรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้องเก้าเก้าเจ็ด หกสองหก ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดแปดนะพี่น้องเนาะ ครับเลขอ่า สี่แยกคอกวัวพ่อเตรียมก็ใช้เบิ้งพี่น้อง นี่ครับ บนว่าพอเตรียมเว้าเปลี่ยนนี่บ่ถือจักเทื่อจับคู่พี่น้อง แต่ว่าเลขในตารางเพิ่นเข้าทุกงวดนี่พี่น้อง ตั้งเทื่อเขาฮอดสามตัวไปบนฮอดสามตัวก็มี นะครับเพิ่นให้มาบนล่างวิ่งโลดห้ากับแปดเน้นที่ห้า ผัดมาแปด นะครับแต่ว่าเลขในนี่พอเตรียมบอกเลยน่าติดตามครับเลขสี่แยกคอกวัวเลขก็ มีหกหาง หกตัวบนหกหางหกตัว นะครับ <laughs> แต่ว่าจับคู่พิษแต่จับคู่บ่ถือจักเถื่อ เนาะพี่น้องเนาะกะเบิ่งน้ำกัน นะครับพอเตรียมนี้เว้าความตรงความซื่อเดิพี่น้อง ครับ ถือก็คือถือบ่ถือก็คือบ่ถือเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพอเตรียมยอมรับแต่ว่าเลขในตารางเขาเจ้านี่มันสิมาทุกงวดเข้าทุกงวดตั้งเทื่อเขาฮอดสามตัวก็มี ครับเสียแต่ว่ามันไปบนไปล่างพี่น้อง ครับลางเทื่อไปบนลางเทื่อไปล่าง นะครับ นี่พอเตรียมก็บอกไว้นะพี่น้องเนาะครับงวดนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ เอามาเบิ่งนับกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สัตว์บ่พี่น้อง ครับ เอา วันที่หนึ่งเนาะครับเนาะหนึ่งเมษายน เขียนห่างๆไว้พี่น้องค่อย ชัดเจน สาม สอง ศูนย์นะครับ เจ็ด เก้า หก ครับ มีเลขอยู่สามสองศูนย์เจ็ดเก้าหกพี่น้อง ครับก็สิเป็นบนล่างคือเก่าได้อพี่น้องเด้อ ครับบนล่างสองกับเก้า ครับเน้นถือว่านอกงวดนี่ <laughs> ครับเน้นที่เก้าพี่น้อง ครับ ครับประเมินจับคู่พี่น้อง สองศูนย์ สองสี่ สองเจ็ดนะครับ หลักเก้าพี่น้อง เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าเจ็ดนะครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับเห็นเก้าสี่เก้าเจ็ด ครับส่วนหลักสองมาเก่าได้พี่น้องเด้อหลักสอง ครับพี่เลขสามตัวน้ำพี่น้องสี่หาง เดี๋ยวพอเตรียมจะไว้ทางข้างพี่เด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัว แปดสองสี่ ครับ หนึ่งสองเจ็ด ครับ สามเก้าสี่ หกเก้าเจ็ด ครับ แต่ว่าบ่เคยถือเทื่อดอกเลขสามตัวพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นให้มาจังซี่เฮาก็ต้องไปจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับกระเบิงไว้พี่น้องเป็นแนวทางน้ำกันเลขสามตัวพี่น้อง เพื่อเป็นจังโศกจังบุญนะครับเพื่อมันเข่าปังปังให้ แตกสามตัวกับชีโศกหมานกันนี่พี่น้องเนาะ ครับมีแค่นี้พี่น้อง เราพอแต้มขอเน้นย้ำไว้หลักสองถ้าเฮามักเข้าเก่าสองศูนย์สองสี่สองเจ็ดนะครับ หลักเก้าเก้าศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ดแค่นี้นะครับเลขก็คือว่าบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสัดเจนเนาะพี่น้องเนาะวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ด เลขเด็ดสี่แยกคอกวัว ครับส่วนเลขในตารางพี่น้องมักกระจับเอาเด้อครับเด้อ มักตัวใดเก้า เก้าสอง เก้าหก เก้าสามที่เพิ่นบ่จับให้นะครับเพิ่นจับให้มาซ้ำนี้ นะครับพอเตรียมก็เอาไปซ้ำนี้แต่เลขในตารางนี้ ก็คือพอเตรียมเอาให้เบิ่งต้นคลิปเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาดีตลอดนะครับ เอางวดนี้พอเตรียมก็ขอให้ปังๆอีกเด้อ เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกัน ครับเอาฉะนั้นแล้วพี่น้องพอแต้มขอเน้นย้ำไว้นะครับเด้อ มักสอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับไปเลือกซื้อเลือกหา สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะพอแต้มขอไว้พรคอยเขาขอให้แตกปังๆอีก ครับ เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ ครับพ่อแต้มก็ขอฝากช่องไว้นำเด้อครับเด้อ ช่องใหม่ช่องใหม่ของพ่อแต้มเนาะครับเนาะช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับขอฝากกดติดตามฝาก กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม